ทุกคนครับดูดิ เฮ้เดี๋ยวเราจะเอาไปแกล้งปลานะ มาดูกัน ไป ไปกัน ไปกันต้องใช้เก้าอี้ ถ้าไม่ใช้ก็คือเดินไม่ได้เลย เธอบ้าน ทำไมมันยืนนู่นไง มา
อืมอืมอืม
มา ทำอะไรอ่ะ
อะไรก่อนทำไมมีอะไรครับลูก
ไปดูดิ
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
เป็นไง
วันนี้เล่นกับเขาหน่อย
เป็นไงบ้า
เขาไม่มีคนเล่นด้วย
เอาเป็นไง เอารู้สึกยังไง
อืม
ไอ้เจ๊ มาบอกยังไม่เจอเลย
อะไรครับตกใจหมดเลยครับลูก
ว่า เดี๋ยวเราจะเอาไปแกล้งแม่ต่อเลย ไป แม่อยู่นั่นไง ขอหยิบตั๊กแตน
อย่ากลัว
อะไรแม่ยังไม่ได้โยนเลย
กลัวไว้ก่อน
น้ำระวังน้ำ
แม่
ระวังเดี๋ยวหกล้มนะ
น่าเกลียดน่ากลัวของเล่น EPM มันก็ชอบแกล้งแม่เหมือนช้างเนี่ยตอนเล็กๆเนี่ยมันนิสัยเหมือนกันเลยนะฮะ
ใช่ว่าจะตักค่ะ
มันเหมาะสมที่จะเป็นพี่กับน้องกันจริงๆอะ มันชอบแกล้ง
อยากชื่อได้ เราฟังนี้ก็จะโยนนี่จื้อ
ช้าง
ไปยัย ตกใจเปล่า ไม่สน
แกล้งเขาไปทั่วเลย
เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปแก้เพลง ทีนึง ให้ชุบมันขึ้นเร็วมือ
ระวังหกล้มนะช้าง เดี๋ยว
พอแล้วเดี๋ยวมัวแต่จะแกล้งเขาแล้วก็วิ่งหนีเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวมันอุบัติเหตุหกล้มขึ้นมาเนี่ย
ป้าเริ่มเครียดแล้วช้างเริ่ม
แม่
ป้าเริ่มเครียดแล้ว
แม่
ไม่เอา อย่าแม่บอกว่าโต๊ะตัวนี้ช้างจับไม่ได้ลูกมันเป็นล้อมันจะวิ่งหนีช้าง
แม่ทำไม
ฮะ
แม่กลัวยังไง
ไม่เกี่ยวไม่กลัวมันสวยงามตรงไหนถ้ามันสวยงามไม่กลัว
มันก็ไม่กลัวเลยยังเพิ่งเจอเดี๋ยวแล้วจะเอามันหลอกเนี่ย ยังเอามือถือแหละ
เฮ้กลัวเองเลย
ให้ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมช้างกลัวเองเลยครับ
ระวังล้มนะลูกช้าง
ซึ่ง แม่ ให้ยังนั่งด้วยดิ ยังนั่ง
ได้ไหมขึ้นเองนี้
ขยับเข้าไปอีกไหลระวังไหล
ล่วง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 
แล้วแม่ไม่ขยับให้ เขาขยับก้นหน่อย
ก็ทุกทีอะแม่บอกให้ช้างเอาหน้าคว่ำลงแล้วค่อยปีนขึ้นเตียงช้างเอาตูดขึ้นอะไม่ได้ช้างต้อง
ระวัง ระวังไหลนะ
เอาหน้าคว่ำจำไว้นะ รู้เปล่าเพราะว่าวันนี้เสื้อผ้าช้างลื่นๆด้วย
แม่ยังอ่านอยู่ แม่ยังจะลง YouTube
รู้แล้วแม่เตือนช้างก่อน
แล้วคน ของเล่นออก นี่เอามาออก มาจากไหนครับ เอาออกไปตั๊กแตนก็เอาออกไป เราจะได้มีสนามบิน ทุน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 สุดยอด นี่คือเครื่องบินสะเทินนะสะเทินบอกจาก นี่เป็นไงไปด้านนี้นะ เป็นไงสร้างเองกับมือสวยปะ ซึ่งเดี๋ยวฉันขอไปหยิบของก่อน ของอยู่ใต้โต๊ะ
ระวังตกนะครับลูก ค่อยๆครับลูกอย่ารีบ
คลิป แง่มาแล้ว ทุกคนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ